สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ ด้านการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่จังหวัดตาก วันนี้เวลา 8:20 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอนแก้ว อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โอกาสนี้ทรงถวายแจกันดอกไม้พระพุทธรูป พระประธานภายในอุโบสถ และทรงประเคนเครื่องไทยธรรม แด่พระครูอนุกูลวรการ เจ้าอาวาสวัดดอนแก้ว จากนั้นทรงพระดำเนินไปโรงเรียนอนุกูลวิทยาวัดดอนแก้ว พระราชทานสิ่งของแก่ผู้แทนนักเรียน พระราชทานผ้าห่มและเสื้อกันหนาวแก่ผู้แทนชาวบ้าน แล้วทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นการลงมือปฏิบัติจริง ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ที่จะช่วยให้นักเรียนนำความรู้ไปบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ที่ให้นักเรียนค้นคว้าสืบค้นสูตรการทำขนมจากอินเทอร์เน็ต และสอบถามจากปราชญ์ชาวบ้านของแต่ละชนเผ่า ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ที่หลากหลาย ด้านกิจกรรมสหกรณ์มีการจำหน่ายของใช้ขนมและสินค้าที่ขึ้นชื่อของอำเภอแม่สอด เช่นลูกประคบสมุนไพรแบบแห้ง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการออมที่ให้นักเรียนออมเงินวันละ1 บาท กิจกรรมห้องสมุดมีโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยนักเรียนสามารถอ่านหนังสือได้ตามจุดต่างๆที่เจ้าหน้าที่ห้องสมุดนำใส่ตะกร้าไปตั้งไว้ ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันจัดทำในรูปแบบของสวนเกษตรสาธิต เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่นอกจากจะเสริมสร้างความรู้ให้แก่นักเรียนแล้ว ผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารเย็นเลี้ยงนักเรียนบ้านไกลที่มีที่พักอาศัยอยู่กว่า 50 คน สำหรับโรงเรียนอนุโกมวิทยาวัดดอนแก้วเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการในรูปแบบการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นก่อนประถมถึงมัธยมศึกษาตอนต้นเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนที่ยากไร้ได้เรียนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งรับนักเรียนชายบวชเรียนและนักเรียนชายหญิงในถิ่นทุรกันดารจากอำเภอแม่สอดแม่ระมาดพบพระท่าสองยางและอำเภออุ้มผางโดยนักเรียนทุกคนเป็นเด็กชนเผ่าได้แก่กะเหรี่ยง ม้ง อิสลามและพม่า หลายคนยังไม่มีสัญชาติแต่สามารถเรียนรวมกันได้ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางภาษาปัจจุบันมีนักเรียน 643 คนในจำนวนนี้เป็นสามเณรนักเรียน 69 รูป เวลา 10:49 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านหนองชลาบศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์สัตว์อำเภอบ้านตากพร้อมกับทรงติดตามการดำเนินงานโครงการที่ได้มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดทำขึ้นเมื่อปี 2559 เพื่อเป็นศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์ไก่ไข่และเป็ดไข่พระราชทานให้แก่โรงเรียนในท้องถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนต่างๆในเขตภาคเหนือปัจจุบันสามารถผลิตไก่ไข่อายุ 20 สัปดาห์ได้ 5,000 ตัวต่อปีและเป็ดไข่อายุ 20 สัปดาห์ได้ 1,000 ตัวต่อปีนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่สาธิตและฝึกอบรมเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์ปีกและการผลิตอาหารสัตว์โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นรวมถึงทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์ปีกโดยใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรและวัสดุในท้องถิ่นที่เหมาะสมกับพื้นที่ ในการนี้ทรงปล่อยลูกเจี๊ยบพันธุ์ผสมระหว่างพันธุ์โรดไอแลนด์เรดกับพันธุ์บาปลีมัดร็อกซึ่งกรมปศุสัตว์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยและให้ทนทานต่อโรคพร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรการร้องเพลงหยวกหมักของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจาตุรจินดาอำเภอแม่ระมาดซึ่งเป็นเพลงที่อธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการทำอาหารสัตว์โดยใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นเช่นหยวกกล้วยใบกระถินข้าวโพดบดเพื่อลดปริมาณอาหารหลักและลดต้นทุนการผลิต นอกจากนี้ราษฎรหมู่ที่ 2 ตำบลตากตกได้รวมกลุ่มการผลิตอาหารจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นสำหรับเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยหรือ Happy Chickens ซึ่งได้รับการสนับสนุนพันธุ์ไก่ไข่จากมูลนิธิชัยพัฒนา เวลา 14:40 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านทีกอโกตำบลอุสุอำเภอท่าสองยางที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 สนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อช่วยเหลือเยาวชนชาวไทยภูเขาในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับการศึกษาโดยอยู่ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตากปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 61 คน ที่ผ่านมาได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น ด้านภาษา ได้จัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะการฟังและพูดภาษาไทยสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูง เพื่อให้ราษฎรโดยรอบศูนย์ที่ส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าปกากยอ ได้ฝึกการสนทนาภาษาไทย ผ่านการดูสื่อต่างๆ เช่นการดูหนังและการร้องเพลง ซึ่งจะทำให้ราษฎรมีทักษะด้านภาษาไทยดีขึ้น อีกทั้งยังได้จัดทำโครงการลูกเจี๊ยบในการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยจะทำแบบฝึกหัดให้แก่นักเรียนได้เรียนรู้สระพยัญชนะ วรรณยุกต์ เลขไทยและเลขอาราบิก ด้านการฝึกอาชีพ มีปราชญ์ชาวบ้านเข้าไปถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการจักสานและการทอผ้าปกากยอ เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดให้คนรุ่นหลัง นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งกลุ่มทอผ้าปกากยอย้อมสีธรรมชาติ และกลุ่มอาชีพจักสานเพื่อสร้างรายได้เสริมให้แก่ราษฎร โดยสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เข้าไปให้ความรู้ในการแปรรูปผ้าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ และเสื้อปกากยอ ซึ่งส่งไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ผลผลิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงขยายพื้นที่เพาะปลูก และได้รับงบประมาณในการจัดซื้ออาหารกลางวันเพิ่ม รวมทั้งได้รับผลผลิตจากโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ของได้ดำเนิน 2558 ปัจจุบันมีราษฎรเข้าร่วมเป็นสมาชิก 8 คน มีพื้นที่โครงการ 16 ไร่ ในการปลูกผลบุกและกาแฟอาราบิก้า ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรเป็นอย่างดี
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดการประชุมวิชาการคหกรรมศาสตร์ระดับชาติประจำปี 2560 วันนี้เวลา 10:27 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังอาคารรักตกนิตมหาวิทยาลัยสวนดุสิตทรงเปิดการประชุมวิชาการคหกรรมศาสตร์ระดับชาติประจำปี 2560 ในการนี้ประธานถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 แก่ทีมที่ชนะการแข่งขันการประกวดนวัตกรรมอาหารจากงานวิจัยเพื่อการนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์และประธานรางวัลการประกวดวิจิตรการงานแกะสลักผักและผลไม้เทิดไท้องค์ราชินีในรัชกาลที่ 9 ในระดับเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีและระดับอุดมศึกษา ภายหลังจากมีพระดำรัสเปิดการประชุมแล้วได้ทอดพระเนตรนิทรรศการงานวิจัยภาคโปสเตอร์และผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยรวมถึงนิทรรศการงานด้านคหกรรมศาสตร์ของสมาคมคหเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆสำหรับการประชุมครั้งนี้มหาวิทยาลัยสวนดุสิตร่วมกับสมาคมคหเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 ธันวาคมนี้ในหัวข้อการเพิ่มมูลค่าผลผลิตคหกรรมศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อเป็นการอนุรักษ์และถ่ายทอดผลงานด้านศิลปวัฒนธรรมไทยรวมทั้งเพื่อเผยแพร่ผลงานด้านวิชาการงานวิจัยและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายประเทศไทย 4.0 ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ที่หลายฝ่ายควรจะมีความรู้และเข้าใจในความสำคัญของเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ อีกทั้งเป็นเวทีในการฝึกทักษะวิชาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจอีกด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าห่มกันหนาวแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาวเย็น ด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎรที่ประสบภัยหนาวซึ่งเป็นผลมาจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬได้แก่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยจำนวน 1,000 ครอบครัวและที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจำนวน 1 ครอบครัวเพื่อเป็นการบรรเทาความหนาวเย็นให้แก่ราษฎรพร้อมทั้งเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยและส่งให้กำลังใจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรที่ประสบภัยหนาวให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารเลี้ยงราษฎรที่ไปรับผ้าห่มกันหนาวพระราชทานทุกคนซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำหรับจังหวัดบึงกาฬมีสภาพภูมิประเทศติดกับแม่น้ำโขงมีสภาพพื้นที่ มีป่าไม้สลับพื้นที่ราบเป็นส่วนใหญ่และอยู่ในแอ่งจึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นถึงหนาวจัดตลอดฤดูกาลโดยอำเภอโซ่พิสัยมีราษฎรได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวจำนวน 7 ตำบล 95 หมู่บ้านส่วนอำเภอบึงโขงหลงราษฎรได้รับผลกระทบ 4 ตำบล 57 หมู่บ้าน
หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนวิภาวดีรังสิตในพื้นที่เขตดอนเมือง วันนี้ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ซึ่งเป็นสถานที่ลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกจิตอาสา ในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ ได้มีประชาชนไปลงทะเบียนเป็นจำนวนมาก โดยผู้ที่ลงทะเบียนแล้วจะได้รับสิ่งของพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่เสื้อโปโล หมวก ผ้าพันคอ และสมุดบันทึกความดีสำหรับใช้ในการร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ นอกจากนี้ยังเป็นจุดรวมพลของเจ้าหน้าที่และประชาชน หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา ในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อรับมอบหมายภารกิจที่จะไปปฏิบัติวันนี้ ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม ในการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ ริมถนนวิภาวดีรังสิตทั้งสองฝั่ง ในพื้นที่เขตดอนเมืองต่อเนื่องจากวานนี้ โดยเริ่มจากคลังน้ำมันบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ไปจนถึงสถานีรถไฟดอนเมือง และอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศท่าอากาศยานดอนเมือง โดยทำการทาสีรั้วเหล็ก ขุดลอกดินเลนกำจัดสิ่งปฏิกูลที่ตกค้างในคูน้ำและในท่อระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำซึ่งเป็นการกำจัดกลิ่นเหม็นจากน้ำเน่าเสีย แหล่งเพาะพันธุ์ยุงและสัตว์มีพิษต่างๆ รวมทั้งทำความสะอาดและทาสีศาลาที่พักผู้โดยสาร ตลอดจนทาสีแบรีเออร์ริมถนน ขอบทางเท้า รวมทั้งตัดแต่งกิ่งไม้ เก็บกวาดเศษขยะเศษใบไม้ และปรับปรุงภูมิทัศน์ริมทางรถไฟ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอาหารเลี้ยงเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาที่ไปร่วมบำเพ็ญประโยชน์ด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณศศิชารัตนถาวรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ